ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับไนท์ลำลูกกา Fishing อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ เดี๋ยวจะตกประมาณสักเที่ยงนะครับผม วันนี้ก็พานานามาเช็คหมายยังคลอง 5ลำลูกกานะครับผม เส้นเลียบคลอง 5ลำลูกกาจะไปออกธัญญะนะครับผม เป็นช่วงสะพานสุดท้ายก่อนออกธัญญะนะครับ ก็ พอดีวันนั้นไปตกปลาที่หมายคลอง 5 ใต้มอเตอร์เวย์มานะครับ ก็มีน้าท่านหนึ่งนะครับผม บอกว่าหมายตรงนี้ปลานิลไซส์สวยเข้า แต่กินไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับผม ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเช็คหมายมาฝากน้าๆนะครับ ว่าจะมีปลานิลเข้า ไซส์สวยๆจะเข้าหรือยังนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเตรียมเหยื่อผสมเหยื่อลงเบ็ดชุดแรกกันครับผมเหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นเหยื่อเกล็ดกระจายนะครับ เป็นเหยื่อประจำตัวนะครับ ก็ใช้ประมาณ1ถุงนะครับ แล้วก็ผสมลำนิดหน่อยนะครับผมขนมปังก็นิดหน่อยนะครับ ใช้แค่นี้นะครับผมวันนี้ อาจจะผสมไม่หมดนะครับผมเพราะว่าวันนี้มีเวลาน้อยแล้วก็เป็นการมาเช็คหมายหาหมายมาฝากนาๆนะครับ เดี๋ยวมาผสมเหยื่อเตรียมลงเบ็ดชุดแรกกันครับผม ครับผมสำหรับเหยื่อก็ประมาณนี้นะครับผม ปั้นลูกเล็กๆนะครับ เม็ดโฟม เม็ดเล็กๆดวงเบ็ดชินุ 0.8 นะครับผม ขอบนขอล่างตะขอบนฝังเข้าไปในเม็ดโฟมนะครับสำหรับหมายนี้ก็ ผมเคยมาตกแล้วนะครับผมก็มีตัวอยู่เหมือนกันนะครับไซส์สวยๆก็มีนะครับแต่ก็ไม่ได้มานานแล้วครับ วันนี้ มีนานามาบอกนะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสแวะมาเช็คหมายหาหมายใหม่ๆมาฝากนานานะครับผมสำหรับหมายย่านลำลูกกานะครับ ครับเดี๋ยวไปลงเหยื่อชุดแรกกันครับผม ครับผมลงเหยื่อชุดแรกเรียบร้อยนะครับผม3คันเดี๋ยวจะลงเพิ่มอีก1คันนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูติดตามเชียร์กันครับว่า หมายคลอง5ลำลูกกาจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับแล้วไซส์จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปติดตามลุ้นติดตามเชียร์ไปพร้อมๆกันครับผม ครับผมแต้มแรกของเรามาแล้วนะครับผมเป็นปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูติดตามเชียร์กันต่อครับว่าจะมีผลงานเพิ่มเติม อีกหรือเปล่านะครับผม เหมือนปลาจะกินอีกแล้วนะครับ ตะเพียนไซส์สวยๆอีกแต้มหนึ่งนะครับผม ครับผมปลานิลนะครับผมใสสวยอยู่นะครับผม แต้มแรกของวันนี้นะครับสำหรับปลานิลนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันต่อครับผม
เดินไม่ได้
น่าจะเป็นปลานิลเลยกินอย่างเงี้ย
อืมกินอย่างแรงเลย ไม่รอรีบวัด
ครับผมแต้มนี้หลุดไปนะครับกินอย่างแรงเลยนะครับเบ็ดโน้มเลยนะครับผม อีบอกไปแล้ว เย็นนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเลิกตก เท่านี้เลยนะครับผมก็ ปลาช่วงแรกก็จะกินดีหน่อยนะครับเข้าถี่หน่อยนะครับก็ พอประมาณสัก 11 โมงก็เริ่มกินห่างนะครับผมชุดนี้ก็ลงเหยื่อเป็นชุดสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวจะ ค่อยเก็บเบ็ดนะครับเดี๋ยวจะเอาผลงานปลาวันนี้ให้นาๆได้ดูได้ชมก่อนนะครับผมแล้วก็ ผมจะนั่งต่ออีกนิดเดียวนะครับแค่เหยื่อชุดนี้หมดนะครับก็จะเก็บอุปกรณ์กลับบ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้ที่ได้กันครับผมสำหรับหมายคลอง 5ในการมาเช็คหมาย วันนี้กันนะครับผม ครับผมสำหรับปลาที่ได้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับมีปลานิล2แต้มตะเพียน4แต้มนะครับผมแล้วก็มีปลาสร้อยมีปลาหมอ3แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตกปลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปมาเช็คหมายตกปลานะครับคลอง 5ลำลูกกาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับเวลา2ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถ้า เอาไปทำกับข้าวก็พอได้กับข้าวอยู่นะครับผมแต่วันนี้เป็นการมาเช็คหมายนะครับผมก็จะไม่ได้เอาปลากลับนะครับเดี๋ยวจะปล่อยคืนทั้งหมดนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ